สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พากันมาเก็บผักแว่นอีกแล้วนะคะ แต่ไม่มีผักแว่นไปไหนหมดปกติเต็มเลย ฝนตกบ่อยๆมาผักแว่นหายหมดเลยทุกคน มีไหมยายลี เออ ผักแว่นหายไปไหนหมดฝนตกบ่อยอ่ะ ไม่มีเลยทุกคน นู่นเข้าไปถึงนู่นแล้วก็ไม่มีปกติมาแป๊บเดียวนี่เก็บตรงนี้เยอะแยะแล้ว ไม่มีเลย เนี่ย ต้องรอให้ฝน ต้องรอให้ไม่ต้องโดนฝนอีกอ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นเนี่ยมันกำลังจะขึ้นใหม่เห็นว่าน่ะน้อยๆเนี่ย เนี่ย มีเลย ได้กินไหมเนี่ย ฝนก็จะตกค่ะ มามืดตึ๊บมาเลยเสียงฟ้าร้องมา เนี่ย ฝนตกทุกวันเนาะ ไม่มีเลยฝั่งนี้ อันนั้นมาเอาเทาตรงนี้แล้วค่ะน้ำไหลนี่ค่ะน้ำไหล เอาเทาตรงน้ำไหลทีนี้น้ำมันเยอะแล้วน้ำมันขุ่นมันเลยไม่ขึ้นแล้วทีนี้ มาแล้วฝนตกไล่ด้วย มีไหมยายเอ้ยไม่มีก็กลับเลย นั่นยังไม่มีฝนมันตกมาไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวรอก่อน มันไม่ตายหรอกแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นอ่ะมันมันมันจันตื้ออ่ะ รอสักพักหนึ่ง ฝนฝนจะมาแล้ว ดูข้าว ข้าวเขาก็ไม่ได้มาหว่านปุ๋ยเลยทุกคนดู ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย แต่ก็เตรียมตัวกลับบ้าน ไม่ได้อะไรเลย เนี่ยตรงนี้มันมันกำลังจะขึ้นเนี่ยตรงเนี้ย จันตื้อตื้อจรอนปี เพลงเพลงคลังนี่มันก็ แล้วเวเวลาแวมันเตือนนะ มันขึ้นไม่แทะไม่ทันเนี่ยนี่เตร ถ้าเรื่องที่ให้มันตายมันไม่ตายง่ายๆหรอกผักแว่นอ่ะ ไม่ได้ได้เลย วันนี้ไม่ได้จักบาทเลยดูฟ้าฟ้าร้องทุกคน ฟ้าร้องเลย วันนี้เทาก็ไม่ได้ค่ะ เพราะมัน ไหนมาดูตรงนี้มีไหมเทา โอ้ปลาปลาเยอะด้วยนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน มีเทาไหม น้ำมันไม่ใสอ่ะ ดูข้าว หน่อไม้ก็ไม่มีให้หักเลย หน่อไม้ต้นนี้ขี้เหนียวจัง ไหน แก่แล้ว เท้าแก่หมดแล้ว แก่แล้ว แก่จนมันขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าอยากกินก็ต้องเอาตรงน้ำไหลตรงนู้นแหละแต่มันยังไม่ขึ้นไหน โอ้ วิจันตื้อ จันตื้อเนาะ เห็ดอะไรขึ้นเต็มเลย นี่ นี่ เห็ดยูคา ประสัดเนี่ยประสัดใส่เกิดดอกลังโอ้ยโจลอ่ะ มันมันขึ้นมาจนมันตายหมดแล้วอะ เออฉันไปเจอ โอ้เสียดาย ไอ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 เห็ดที่แกให้ให้เอาไปแกงกินตอนนั้นไง อืม เต็มเลย โอ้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  โอ้โอ้เวียนหัวไหมทุกคน ฝนก็จะมาแล้วเห็นไหม มาหนีฝนกัน หนีฝนก่อนนะคะทุกคน มาหาเก็บเห็ดเก็บเทาไปขายก็ไม่มี น้ำเยอะ ผักแว่นสู้ไม่ไหว เลยไม่ตะเลยไม่ขึ้นมาเป็นยอดเลย โอ้ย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  พวก พวกกรีดยางยังหยอดน้ำกรดไม่ทันเลย มึงเอ้ย เตรียมตัวได้ บันเทิงกัน อย่าคิดว่ามันมาไม่ถึงเด้อ แดงแปดเลยนะ ดูเรดาร์ให้แล้ว เอ้า หลบน้ำก็จะมาเจอน้ำเนาะไปทางไหนดี เราจะไปหาอะไรขายต่อ ไปดูได้ให้ฝนมันไล่อีกเหรอ เออ ได้ ไปหาฝนเหรอ ได้ ยังไงก็ให้มันออกจากป่าไปก่อนเถอะ จะได้ปลูกจะได้ปลูกมันก็ไม่ได้ปลูกเนาะฝนเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ดูทุกคนมาแล้วเห็นแล้วน่ะ มืดตึ๊บเลย ยังจะพาจะไปดูไร่อีกนะให้มันไล่มาอีกอ่ะ นกกระยางขาวเต็มไปหมดเลย ตกแล้วด้วย ตกแล้วด้วยนะคะ เต็มเลยนกกระยาง ฝนตกหนักด้วยนะ หนักมากมายเลย มืดตึ๊บมาเลยทุกคน เนี่ยยางตรงนี้ยังไม่ได้หยอดเลย ทำเป็นเล่นไป มายัง หยอดยัง อย่าทำเป็นเล่นนะคะ โอ้โหจรอนทางใหญ่ลี แต่ละแต่ละกระปุกเยอะด้วยนะ โอ้ทำมาไม่ทันละมึงเอ้ยหนาว ไหนหาคน หาคนหยอดไม่เจอเลยอ่ะ โอ้นั่นไงใช่ไหมรถเขาอยู่นู่น นะรถเขากำลังหยอดอยู่นู่นใช่ วิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ มาแล้วนะ นะรถซาเล้งเขาอยู่นู่น อ่าดูดิเต็มเลยอ่ะ ทางนี้ทางนี้หยอดแล้วหยอดไปถึงนู่นแล้วนู่นเออใช่นู่นคน ทางนี้หยอดแล้ว ทางนี้เอาทางนี้ไปขาย จะวิ่งไปหาคนอีกคนเนาะ
ทำไมไปเส้นนี้
วิ่งไปหาคน ดอกอะไรอ่ะ ปลูกต้นอะไรอ่ะ
สา
ต้นกามปู
สา
ฮะ
ต้นสา
ก็นั่นแหละกามปู ต้นกามปู แบบนั้นเรยุ่มยุ่มแบบกาดก็ โอ้โห มืดตึ๊บเลยทุกคน อะไรเนี่ย
ว่ามันไปเส้นนู้นไม่ใช่เหรอ
เส้นไหน
บ้านจะแถมอ่ะเส้นนั้นใช่ไหม
บ้านใคร
บ้านจะแถมมาเส้นนี้เนาะ
ไม่รู้จัก
นี่นั่นแหละคือ เขามาข้างป่า
บ้านบ้านใครนะ
บ้านจะแถมออกมาเส้นใหญ่ได้
ไม่รู้
ตัดดูที่ออก
อันนี้เส้นในไม่ใช่เหรอจะทะลุนู่นไม่ใช่เหรอ เส้นในนี้มันก็จะออกนู่นพวกบ้านนู่นไม่ใช่เหรอ อ่ะปลูกป่า เข้าป่าเข้าดอยไปแล้วค่ะ
ไม่น่าทำเรียกได้วะ
ฮะ
เนี่ยไม่ได้ขอปลูกสับปะรดโอ้ต่อเยอะ
ฮะ
ไม่ได้
ก็มีแต่ตอ ไปไหนเนี่ย